เขาไม่กล้าเล่าผู้จัดการอ่ะ
นิ้วชี้มันไปโดน
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าโทรศัพท์ล็อกคือมันโดนถูกสแกนหน้าไปหลายรอบมากจนต้องล็อกต้องใส่รหัสอ่ะ
โอ
เออทั้งๆที่ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่
้
ไม่ได้ยุ่ง
โทรศัพท์ไว้
ซึ่งไม่ได้จับโทรศัพท์เลยนะตอน
เป็นไปได้ไหม
อยู่กับพี่นัน
แต่มันเป็นไปได้ถ้าเราเปิดจอแล้วมันสแกนหน้าเองแต่ไอ้ที่เป็นไปไม่ได้คือเขาบอกว่ามันสแกนนิ้วต่อทั้งๆ
ใช่
ใช่มัน
ที่โทรศัพท์มันไม่ได้อยู่กับตัว
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็ vlog อัลบั้ม vlog อีกแล้ววันนี้นะเราจะไปออกกองเฮ้ยออกกองออกกองออกกองนี้เนี่ยไปไกลหน่อยไปไกลผมนะแต่แถวแถวแถวบ้านพี่บางเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเบื้องหลังว่าเราจะไปทำอะไรกันนี่ มากับน้องปูนิ่มเอาเว้ย สชนซองเดี๋ยวดูตีนะเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเขาไม่เห็นน้องปูนิ่มกันมานานมากเลยนะฮะเดี๋ยวไปบ้านพี่นัทก่อนไปนัดรวมพลกันตรงนู้นก่อนเดี๋ยวเจอกันไป ผู้มาสายแห่งปีไปแล้วฮะตอนนี้พี่บังมาแล้วนี่มาถึงบ้านพี่นัทนี่รอพี่บังมาสักพักใหญ่ๆเลยนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าถ่ายคลิปแรกเนี่ยจะยังไงไป เราไปดูกันว่าเป็นอย่างไร อ่ะถึงแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวไก่ห้าเก้าตักให้หนึ่งทีเดี๋ยวถามพี่เขาว่ามันเป็นยังไงคลิปนี้จะอยู่ในรายการเกี่ยวกับเกมครับเดี๋ยวรอชมกันได้ทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็นครับผม
ส่วนเราก็จะมีหน้าที่นั่งรอนะคะทุกคนนั่งรอช่วยพี่เขาบ้างนิดหน่อยพี่เกตอาจจะแบบถ่ายคลิปอยู่ก็จะเจอหนูแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหนูหรือเปล่าเดี๋ยวตัดไปตอนดูพี่เกตเขาถ่ายอินเสิร์ตร้านอีกรอบนะคะ
ไม่น่าจะดี
เขาน่าจะดูจากตัวผมมัน
โอ้ พูดคือลงได้สามสี่คลิปแล้วตอนนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วจับกับร้านไม่อั้นมาลองมาลองมาชิมได้ที่ท่าอิฐอยู่ข้างๆซอยโรงรับจำนำแต่ถ้าเรื่องรสชาติเรื่องการรีวิวหรือว่าตำแหน่งร้านอะไรอย่างนี้ไปดูได้ที่ กินกับเกตครับผม
โยนไปโยนมาอยู่สองตัวสองคลิป
โยนโยนข้ามช่อง
โยนช่องตัวเองด้วยนะ
โยนข้ามช่องก็มาแล้วโยนในช่องตัวเองก็มาอีก
ข้ามช่วงก็มาแล้วนี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูที่เอ้ยไปถ่ายของใครก่อนอะ
เดี๋ยวอาจจะไปดูก่อนถ้าเจอห้องแบบแอร์แอร์เย็นๆหน่อยก็ถ่ายของผมก่อน
เดี๋ยวไปถ่ายของพี่นัทก่อนเพื่อเพื่อเพื่อนะเดี๋ยวเขาเขาต้องไปหา location เขาเพื่อที่จะไปถ่ายเกมถ่าย
ใช่
แอร์เย็นๆนะ
อะไร เออที่แอร์เย็นๆ
รถเมล์เย็น
รถเมล์ เดี๋ยวเราไปไปดูช่องพี่นัทกัน เอ็น อาร์ Live ว่าเกมเดี๋ยวไปถ่ายเรื่องหลังด้วย
อ่า
แล้วของพี่บังด้วยเกาะเก็บ ไปฮะไปไปไปเรา
อย่างยังไง
ฉันไม่พร้อมที่จะเสียอะไรทั้งนั้น
งั้นก็ไม่ต้องเป็น
<laughs> โอ้ยเอ้ย มาเราก็อยู่ที่เกาะเกร็ดข้ามมาเกาะเกร็ดละเพราะว่าเมื่อกี้ข้ามเรือมาเพื่อที่จะมาถ่ายของพี่พี่บังกับพี่นัทอ๋อ วัดปรมัยยิกาวาสนี่เป็นไง
มันได้อยู่นะบรรยากาศ มันมีสามคนไง แล้วก็หันไปทางหอต่างกัน
เอาละฮะเราก็ได้ได้ location ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมานั่งกันนี่
ผมไปหาฟืนแป๊บ จุดไฟ คืนนี้ต้องอยู่กันอีกยาวเลย
นี่จานโฟกเข้ามาด้วยฮะไปฮะเดี๋ยวเราถ่ายบอร์ดเกมกันก่อนนี่ช่อง เอ็น อาร์ ผู้น้อยนี่มาออกกองด้วยนี่นะจ๊ะ
พี่เกดเขาบ่นว่าหนูไม่ค่อยออกกล้องใน vlog เท่าไหร่ feel งอแง
อืม
หนูก็เลยต้องมาถ่ายมีหนูเยอะขึ้นแล้วทุกคนก็งงเลยว่าสรุป
<laughs>
vlog นี้คือของใคร หนูเป็นคนถ่ายเบื้องหลังก็คือกล้องอาจจะสั่นบ้างไม่สั่นบ้างก็
ติชมกันได้ ติชมกันได้ลองดูเผื่อคลิปหน้าจะได้ถ่ายเอง
นี่นะคะก็ระหว่างที่พี่เกดเขาถ่ายคลิปของพี่นันหนูก็จะพามาดูหอไทยนิทัศน์เครื่องปั้นดินเผาค่ะ อันนี้คือทางเข้านะคะ แต่ว่าก่อนเข้านี่คือเขาบอกอะไรนะกรุณาถอดรองเท้าใช่ไหมคะ เราจะพาไปดูบรรยากาศข้างใน ก็จะมีเครื่องปั้นดินเผา ตรงนี้ก็จะมีหุ่นหุ่นคุณลุงกำลังจำลองปั้นเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ในนี้อาจจะอบนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าก็จะมีพัดลมทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผายาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ ก็จะเป็นตั้งแต่สมัยนู้น สมัยก่อนอ่ะเดี๋ยวหนูพาไปชม นี่นะคะ ก็จะเป็นภาชนะดินเผาก่อนประวัติศาสตร์ คือมันเก่ามากทุกคน แล้วเขาก็เอามาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ นี่นะคะก็อาจจะเป็น หนูว่ามันน่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผา น่าจะมีทำขึ้นมาด้วยหรือเปล่า อันนี้หนูไม่แน่ใจ แต่ว่าบางอันมันก็ดูเหมือนจะเป็นอันที่เหมือนขุดขึ้นมาจากดินเลยค่ะ ซึ่งมันมีเยอะมากๆ คือมันสวยมากๆ ถ้าใครแบบชอบเรื่องประวัติศาสตร์ของโบราณหรืออะไรเงี้ย แล้วเนี่ยคือมันจะมีประวัติบอกในทีวีด้วย ลองมาดูได้นะคะทุกคน วัดนี้คือคนเยอะมาก
โอเคครับ วันนี้ก็เสร็จของพี่นัทแล้วเมื่อกี้ถ่ายเป็นแนว editor หรืออะไรของเขาอะเล่นเกมตามไปดูได้ที่ช่อง เอ็น อาร์ Live ซึ่งเมื่อกี้ให้น้องให้น้องปูติ้มไปถ่ายแล้วใช่ไหมระหว่างขั้นที่พี่ถ่ายกันคือถ่ายอะไรอะเมื่อกี้
ถ่ายเกี่ยวกับเหมือนเขาขุดพบเจอพวกเครื่องปั้นดินเผาใช่
ประวัติศาสตร์เหรอ ได้เล่าให้คนดูฟังไหม
ก็เล่านี้หน่อยไม่กล้าเข้าไปกลัว
<laughs> มันลึกกลัวเออเดี๋ยวดูน้องปูนิ่มเขา vlog ไปให้ดูเมื่อกี้น่าน่าจะสนุกอยู่นะไอ้กับพี่นัทเรียบร้อยแล้วเป็นคอนเทนต์เขาเดี๋ยวต้องไปคอนเทนต์พี่บังก่อนอะไรนะของคุณ
เออ
สร้างงานสร้างอาชีพ
สร้างงานสร้างอาชีพไปเครื่องปั้นดินเผาเดี๋ยวเขาไปพบมีปูนิ่มไปถ่ายแล้วเครื่องปั้นดินเผาข้างใน
เครื่องปั้นดินเผา
ลองให้พี่บางเข้าไปไหมเผื่อตกใจเหมือนหนูเลย
โอ้ทำไมอ่ะ
มีคนปลอม
เหรอ
คน mock up อ่ะเหมือนมากเลย มีคน mock up อยู่ข้างในเดี๋ยวไปดูที่ช่องบังแจ๊ะได้เดี๋ยวเขาจะไปเครื่องปั้นดินเผายังไงเดี๋ยวดูได้ฮะสปชนะฮะท่านผู้ชม
พี่บางกินอะไร
กล้วยปิ้ง
จริงเมื่อกี้เขาไอ้นี่ได้ถ่ายไหม
ไม่ได้ถ่ายเลยไหนไหนพี่เล่าสิ
เมื่อกี้อ่ะมีคนเขามาคั่นคลิปนิดนึงเป็นพี่ที่เขาอยู่อะไรนะกรมอะไรสักอย่างอ่ะที่ตำรวจต้องมาขอหมายจับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนออกให้แต่เขามาขายกล้วยก็แปลกๆอยู่นะ
ไม่กำลังกินแล้วกูเสียไปแล้วอ่ะ
แต่เราก็ดูพูดก็น่าเชื่อ
อ๋อ
พี่พี่สะใภ้ก็
ถือนะ งั้น
แล้วติดไมค์ทำไมอ่ะ
คุณติดเพื่ออะไรอ่ะ
อ้าวคุณไม่ได้ใช้เหรอ
ใช้อะไรแล้ว
อะไรกล้อง
ไม่ได้
สวัสดีครับพบกับผม nrlifechanel นะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผี
ไม่ให้พี่นัทอะเขาเขาพูดก่อนว่าเบื้องหลังของคลิปพี่นัทวันนั้นน่ะเป็นยังไงที่พี่นัทได้เห็นคน
เล่นเกมอะนะ
เล่นเกมลงไปแล้ว
ใช่ที่ว่าเบื้องหลังอะที่ว่า
อ๋อ
เอ้ยแต่ผมเห็นจริงๆนะผมยืนยันเลยว่าแบบ
คุณ คุณพูดจริงพูดเล่น
พูดจริงผมจะพูดเล่นทำไมล่ะมันนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วผมก็ถามใช่ไหมผมถามใครวะ
เขาถามพี่พี่ถามหนูว่าหนูจ่ายตังค์กับใคร
ใช่ไหมที่แบบว่าจ่ายตังค์ตรงไหนตรงนั้นใช่ไหม
กับคนนั้นใช่ไหม
เออแล้วเขาว่าอยู่ตรงนั้น
เขาใส่เสื้อประมาณไหนวะ
สีส้ม
เสื้อสีส้มเฉย
เออผมเห็นที่เหมือนเหมือนเห็นครึ่งตัวนึกภาพ feel ออกไหมเหมือนนั่งอยู่บนโต๊ะอ่านั่ง
ๆเออฟิลนึกออก
แล้วคนลุกแล้วเนี่ย
หันหันข้างหันข้างนะแล้วเป็นเสื้อสีส้มๆกำลังนั่งเหมือนจดอะไรสักอย่าง
เออ มันใช่ด้วยนะไอตอนที่เราขึ้นมาเขา
เออ
feel นั้นเลยนะ
เอ้าเหรอ
เออคล้าย
ไม่แต่คุณลุงเขาใส่เสื้อสีขาวมั้งคนนั้นอะ
ๆไม่แต่ว่าเออใช่แต่แต่ว่า feel feel นั้นอ่ะเหมือนรอจดรอรถขึ้นมาแล้วก็เก็บตังค์แล้วก็ไปจอดเออ
แล้วก็จดอะไรสักอย่างเออ ผมตอนแรกผมเห็นแล้วผมก็ว่าเอ้าคุณบอกว่ากลับสองทุ่มแล้วทำไมเขายังไม่กลับผมถามคุณอยู่ว่าทำไมเขายังไม่กลับคุณบอกสองสามทุ่มเขากลับแล้ว
ใช่เขากลับแล้ว
แล้วผมก็มองไปก็ยังเห็นอยู่จนคุณเดินเข้าไปแล้วคุณบอกคุณเห็นอะไรไม่รู้คุณวิ่งกลับมาใช่ไหม
ขนลุก
ไม่พี่นัทพูดแล้วหนูหันไปตามหนูก็บอกพี่นัทว่าไม่เห็น
ผมอะไม่เห็นใครเลยประเด็นคือที่ที่มันทำให้ผมขนลุกเพราะผมถือไฟฉายไปด้วยแล้วมันไม่เห็นนะเป็นไปไม่ได้
เออ อ๋อ มันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีแม้แต่คนเดินอะ
ไม่มีพี่
มีผ้าสีส้มๆไหม
ไม่มี
ไม่มี
ชิบหายแล้ว
มีอย่างเดียวที่เป็นสีส้มก็คือสีกำแพง
เฮ้ยแต่ไม่น่าใช่กำแพงเพราะว่ามันเป็นตะคุ่มแต่เป็นเป็นเหมือนคนอะรูปร่างอะ
นั่นแหละผมมองไปตรงที่คุณคิดว่ามันน่าจะมีและผมด้วยคิดว่ามันน่าจะมีตรงนั้นอ่ะมันไม่มี
แต่ผมคิดมาตลอดนะเป็นเสื้อ
ผมนึกว่าเป็นเสื้อเสื้อเรืองแสงอ่ะ
เออผมก็คิดอย่างนั้นแหละผมคิดว่าเป็นอะไรพวกนั้นตอนที่คุณบอกไม่มีคนอะ
ใช่ไหม เป็นเสื้อวินอ่ะเหมือนเสื้อวินเสื้อกาดอ่ะ
เออเออเออใช่
เออไม่มี
ไม่มีเสื้อด้วย
เก้าอี้ไม่มีใครนั่งโต๊ะไม่มีใครนั่ง
ไม่มี
มีโต๊ะแต่ว่ามีโต๊ะอยู่
ตรง มืดมี
มีโต๊ะแต่ไม่มีมันมืด
อ๋อแต่ไม่มีคนนั่งตรงนั้นเลย
ไม่มีคนนั่งแล้ว
เอาแล้วตามติดไปที่บ้านมั้ยเนี่ย
ผมเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ยัง
มันจะมีช็อตหนึ่งในคลิปผมอะที่ผมหันไปคุณเห็นไหม
คุณเห็นคนนั้นเหรอ
ไม่ไม่แต่ตอนนั้นนะผมเห็นเหมือนใครยืนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมที่ผมบอกพวกคุณว่าอาจจะเป็นเงา
ยื ยืนยังไงวะยืนอย่างเงี้ยเหรอเอาหางตาคุณคิดว่าเขายืนยังไงอ่ะหางตาคุณอะ
สังเกตหางตาเออเราคุยคุยคุยอยู่ปุ๊บแล้วเราเห็นแบบเหมือนยืนอะเหมือนยืนเหมือนยืนมองเหมือนยืนมองอย่างเงี้ยเหมือนยืนตัวตรงเลยแล้วก็มอง
อย่างเงี้ย
งี้ป่ะ
เออ
ดำดำ
สวัสดีครับมืดแล้วครับกลับได้แล้ว
เออ แต่มันเออแต่มันเป็นเงาเงาไง
กลับได้แล้วฮะผม
กับ ผมจะ
ผมเลิกงานไม่ได้
ปิดที่จอดรถนะอย่างเงี้ยเอ้ยแต่ผมหันไปแต่มันไม่ใช่ไงพวกคุณหันไปทุกคนก็ไม่มีอะไรผมก็นึกว่าเงาตอนนั้นนะที่ผมบอกในคลิปอะจนตอนกลับอะผมหันไปแล้วไอ้เสื้อส้มนั้นนะผมเห็นจริงๆ
โอ้คุณเห็นเหรอ เชี่ย
นี่ไงแล้วก็ให้พี่บังพูดดิที่ว่าที่ว่าเลขาพี่บังอะไรนะที่ว่าสแกนหน้าโทรศัพท์อะไรนะ
เออเลขาคุณยังไงนะ
อ๋อ
ไหน
สแกนหน้า
พี่นัทบอกอาจจะนี่เขาไม่กล้าเล่าผู้จัดการอ่ะ
นิ้วชี้มันไปโดน
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าโทรศัพท์ล็อกคือมันโดนถูกสแกนหน้าไปหลายรอบมากจนต้องล็อกต้องใส่รหัสอ่ะ
โอ
เออทั้งๆที่ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่โทรศัพท์ไว้
้
ซึ่งไม่ได้จับโทรศัพท์เลยนะตอน
เป็นไปได้ไหม
อยู่กับพี่นัน
แต่มันเป็นไปได้ถ้าเราเปิดจอแล้วมันสแกนหน้าเองแต่ไอ้ที่เป็นไปไม่ได้คือเขาบอกว่ามันสแกนนิ้วต่อทั้งๆ
ใช่
ใช่มัน
ที่โทรศัพท์มันไม่ได้อยู่กับตัว
ผีไอที
<laughs> มันจะอยากจะดูอะไรของมันวะอยากจะ
เหี้ยเก่งซะด้วย
โปรแกรมเมอร์
ลองกล้องเหรอจ๊วบจ๊วบ
โปรแกรมเมอร์ไง
อ๋อโปรแกรมเมอร์
ทุกนิ้วเลยอะ
อยากอยากอยากเสพข่าวสารช่วงนี้เปล่า
เออ เออไม่รู้เหมือนกัน
ไปถึงไหนแล้วโลกอะไรอย่างนี้
แล้วไอ้ที่มันโคตรเข้าพอร์ตหนังผีคือเขาบอกว่าสามทุ่มไม่มีใครอยู่แล้วนะครับมารับรถเองแม่งโคตรพอร์ตหนังผีเลยเหมือนพร้อมหนีทุกคนอะ
เออ คือเอาคือเขาจะบอกเปิดเกิดว่าอ่ะเดี๋ยวคุณต่อกี่ทุ่มก็ว่าไปเดี๋ยว
เออใช่
เออ
เราเก็บตังค์ไว้เลยแต่สองสามทุ่มเราไม่อยู่แล้ว
เออ เราจะไปแล้ว
เราไปแล้ว
เขารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เขา
เออเหมือนเขาไม่อยู่
ไม่แน่ใจ
แล้วผมเข้า Google ไป search ตอนแรกอะที่จอดรถแต่ไม่รู้ใช่ที่นั่นไหมนะแต่ผมเจอที่จอดรถผีสิงที่แบบมีคนฆ่าตัวตายแต่ผมไม่รู้ว่าใช่ตรงนั้นหรือเปล่านะเอาเป็นว่าเราไม่พูดแล้วกันว่าที่ไหนตอนนั้นประมาณตรงแถวๆนั้นผมเขียนชื่อที่จอดรถแถวๆนั้น
มีไหม มีไหม อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
แบบที่จอดรถร้างอะไรเงี้ยคุณลองดูดิมันจะมีแบบผู้ฆ่าตัวตายกระโดดลงมาตาย
เอาที่จอดรถล้าง
อันนี้คุณไปดูก็ feel นั้นเลย
ผมไม่รู้ว่ามันร้างไหม
พี่กิตเหมือนไม่เชื่อนะต้องต้องพาพี่กิตไปส่งหน่อยละ
ไปวางไว้คนเดียวสามสี่ทุ่ม
เออแต่แต่ผมแต่ผมเปิดเจออยู่มันมีอยู่ที่จอดรถที่มีคนฆ่าตัวตายแต่ผมไม่รู้ว่าใช่ที่นั่นไหม
คุณไม่เห็นเพราะคุณไม่มีเซนส์ที่หกเปล่าเขาอาจจะมีก็ได้
จริงเหรอคุณรู้นะ
อะไรเซนที่เจ็ดเหรอ
อย่านะขนลุกกันหมดนะวันนั้นอะ
ไม่ก็แบบไอ้นี่ไง
เออขนลุกกันหมดนะ
คนบางคนอ่ะเขาจะไม่มีทางเห็นผีเลยแต่คนบางคนเขาจะเห็น
ก็เป็นไปได้เพราะยังไม่ปลดล็อก skill ไงบางคนเขาเปิดเบิกเนตรมาอาจจะแบบล้มหัวฟาดปุ๊บตื่นมาแม่งมีเลยนะ
อ๋อ เออ
เห็นเลยนะไม่ลอง
ลองไหม <laughs>
ก็เอาเป็นว่าประมาณนั้น
ประมาณนี้ประมาณนี้
ลองดู
จบแล้วฮะเรื่องเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมรี rerun ให้
The Ghost
ว่ามันคือคืออันไหนแต่ไม่ได้ไม่น่าจะได้บอกว่ามันคือที่ไหน
เออ
โอเคไปฮะอันนี้คือเป็นเป็นเหมือนเหมือนไม้ให้เราเคาะไล่เสนียดจันไรหรือว่าเป็นตามความเชื่อแหละว่าว่าไล่ทุกข์ไล่โศกไล่โรคไล่ไปเหมือนเคาะระฆังอะ
หลบ เออ
คล้ายๆเคาะระฆังแบบเออขอให้โชคดีดังๆกังวานอะไรอย่างเงี้ยแล้วตามที่เคาะเขาก็จะมีด้วยวันจันทร์วันอังคารศุกร์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอเค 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 ของพี่เท่าไหร่
ของพี่แปด
ของหนูสิบเจ็ด
สิบเจ็ด ดูดิ
พุธกลางคืนไง
วันอังคารแปดครั้ง
คุณนโมยัง
นะโมยัง
นะแล้วนะแล้วนะโมแล้ว
ทาซิเนไหม
อากิเนปาลิสะ
ทาซิเนแล้วทาซิเนแล้ว
มันขัดละเริ่มใหม่
เสน่ห์จันไรออกไป
แกแก
หมูน้อยก็มาซื้อเฮ้ยโทนี่ ชื่ออะไรนะไปแล้วดุกดิก เอาข้าวไปแล้วดุกดิกวันนี้ก็เรามามาพักซื้อกับข้าวกับอะไรไม่ใช่ซื้อข้าวซื้อไก่
ไก่เหมือนที่โรงเรียนเลย
ซื้อไก่เหมือนไก่หน้าโรงเรียนไก่ทอดอย่างนี้ใช่ไหม
โอนได้
นี่เดี๋ยวหมูน้อยเขาจะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปูนิ่มก็จะซื้อรอดูเขาเดินไปไหนก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เราก็ถึงที่ลุงติอะไรนะลุงติดินเปรอะแล้วฮะเป็นช่องของพี่บังบังแจ๊ะนี่เดี๋ยวเขาดูเขานั่งแต่งตัว
คุณยังต่ออีกไหมเนี่ยเขาเครียดจะตายอยู่แล้ว
ทีการแต่งตัวของเขานี่เป็น อาจจะไม่เข้าหน่อย
เหมือนพ่อค้าขายหมูอะชั่งกิโลขาย
เขาขายหมู
โอ้โหแย่แล้ว
โทษนะเดี๋ยวเราไปดูว่าเนี่ยการเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปไปเป็นตากล้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันว่าตลกแค่ไหนฮาแค่ไหนเดี๋ยวอันนี้เป็นถ่ายเบื้องหลังกุบกิบกุบกิบถ้าไปดูช่องเต็มดูได้ที่บังบังแจ๊ะไปฮะ
ค่ะ โอเค
เล็งตั้งนานใครนั่งนี่ ที่เดิมที่เราเล็งกัน
อะไรนะเกิดอะไรขึ้น
ก็อันนี้อาจจะเป็นเบื้องหลังสุดท้ายค่ะ เพราะว่าเหมือนแบตมันเตือนแล้วว่าจะหมดแล้ว ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเก็บบรรยากาศเครื่องปั้นดินเผาได้มากน้อยแค่ไหน หนูก็ตอนนี้หนูก็เลยอาจจะเป็นคนปิดคลิปให้พี่เกดแทนนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่เกดกำลังไปเป็นตากล้องช่องเขาอยู่ ซึ่งหนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี เอาเป็นว่าช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง I am Getter ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ ใช่ไหมพี่เกดพูดแบบนี้ใช่ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน บ๊ายบาย